ผลงานของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าณเวลานี้เรียกได้ว่ายังคงน่าเป็นห่วงอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ค่ะ เขาโดนเจ้าหนูตัวแสบอย่างอามัดเล่นงานนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะ ทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ได้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของเพื่อนร่วมเมืองอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะเจ้าบ้านนะคะก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนค่ะ ตั้งแต่นาทีที่ สามสิบหก เลยนะคะ จากจอร์จ กวาร์ดิโอ แล้วก็ต้องบอกว่าตลอดทั้งเกมเนี่ยทั้งคู่นะคะก็มีจังหวะที่ทำอะไรกันไม่ได้มาก จริงๆแล้วต้องบอกว่าก่อนที่จะมาได้ประตูจากจุดโทษเนี่ยนะคะ ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะก็มีได้ลุ้นประตูลูกชิปแบบโล่งๆนะคะ จากทางด้านของบรูโน่ แฟร์นันด์แต่นาทีนั้นค่ะบรูโน่ แฟร์นันด์นะคะก็ทำหมูหกนะคะ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะอย่างที่ได้บอกไปค่ะว่าเจ้าหนูอามัดเนี่ยคือตัวแสบของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาค่ะสามารถเรียกหนึ่งจุดโทษให้กับทีม แล้วก็ยิงประตูนะคะในช่วงท้ายเกมให้กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลิกเอาชนะทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ที่ สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะในเกมเนี่ยมันก็มีจังหวะที่ต่างฝ่ายต่างได้อะได้เซฟบ้างอะไรเงี้ยนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มีจังหวะที่จะแจ้งมากมายอะไรนอกจากจังหวะลูกเป็นการชิปของทางด้านของบรูโน่ แฟร์นันด์นะคะ ซึ่งหลังจากที่ทางด้านของอามัดเนี่ยเรียกจุดโทษได้ในนาทีที่ประมาณราวๆแปดสิบแปดนะคะ ทางด้านของบรูโน่ แฟร์นันด์เนี่ยก็สามารถที่จะยิงประตูได้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในจังหวะนั้นเนี่ยทางด้านของแอเดอร์ซอนค่ะเขาเองก็เดาทางผิดนั่นแหละก็เลยทำให้ทางด้านของบรูโน่ แฟร์นันด์นะคะก็สามารถถลุงประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ทางด้านของเอ้ยถลุงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะทำให้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถตีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะคะ จริงแล้วต้องบอกว่าถ้าเราไปดูในจังหวะเนี่ยนะคะมันเป็นจังหวะที่ทางด้านของแอเดอร์ซอนเนี่ยได้ดวลกับอามัดซึ่งต้องบอกว่าการเข้าบอลของนูเนสเนี่ยมันทำให้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเสียเปรียบเอาจริงพูดตรงๆนะถ้าในมุมติ๊กติ๊กแค่รู้สึกว่าการเข้าบอลของนูเนสอะคือมันเป็นการเข้าบอลที่ไม่ฉลาดไม่ฉลาดเพราะว่าอะไรเพราะว่าในจังหวะนี้เนี่ยนะคะทางด้านของแอเดอร์ซอนเนี่ยเขายังเผชิญหน้ากับอามัดอยู่ซึ่งมันมีโอกาสมากๆที่ทางด้านของอามัดเนี่ยอาจจะยิงเข้าหรือยิงไม่เข้านะคะแต่จังหวะนี้ทางด้านของนูเนสเนี่ยถ้าหากว่าเขาเข้าจะมาจะเข้ามาซ้อนติ๊กคิดว่าเขาน่าจะเข้าด้านหลังของแอเดอร์ซอนไหมเหมือนแบบซ้อนแอเดอร์ซอนอีกทีนึงอะไรแบบนี้เออแต่เขาเลือกที่จะเข้าบอลแบบโฉงฉางแล้วก็มุมจังหวะเนี่ยนะคะคือเขาเนี่ยก็เสียเปรียบอามัดอยู่แล้วนะคือเข้าแบบแบบนั้นชงฉางแบบนั้นคือผู้ตัดสินค่ะอย่างแอนโทนีเทเลอร์นะคะก็ชี้เป็นจุดโทษทันทีนะคะคือจังหวะมันชัดมากๆว่ายังไงซะก็คือต้องเป็นจุดโทษซึ่งตรงเนี้ยติ๊กมองว่า เป็นจุดที่เอาจริงๆนะคือพลาดมากๆในการเลือกที่จะเข้าบอลแบบนี้นะคะสุดท้ายเนี่ยทำให้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะเปิดบ้านพ่ายต่อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะไปที่หนึ่งประตูต่อสองนะคะหลังจากที่จบเกมนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะก็มีแต้มอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะคะก็คือไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะทางด้านของเชลซีนะคะก็เปิดรังนะคะเอาชนะทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งค่ะซึ่งจริงแล้วต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นประตูแต่มันเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยตามเชลซีไม่ทันนะคะสุดท้ายเชลซีเก็บสามแต้มในเกม week ที่สิบหกไปได้นะคะทำให้พวกเขาตอนนี้เนี่ยมีอยู่ที่สามสิบสี่แต้มค่ะขยับขึ้นมารถต้นคอลิเวอร์พูลนะคะเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นค่ะส่วนทางด้านของอาร์เซนอลนะคะอย่างที่ติ๊กบอกไปค่ะคือก่อนหน้านี้นะคะพวกเขาก็เปิดรังเสมอกับเอเวอร์ตันนะคะมีอยู่ที่สามสิบแต้มนะคะก็ยังมี gap ห่างกับลิเวอร์พูลอยู่พอสมควรนะคะซึ่งก็ไปรอลุ้นแหละว่าลิเวอร์พูลจะอย่างไรจะสามารถที่จะเอ่อเก็บชัยชนะในแมตช์ตกค้างกับเอเวอร์ตันได้ไหมนะคะซึ่งเขาว่ากันว่าแมตช์นี้จะเกิดขึ้นประมาณกลางเดือนนะคะราวๆแบบกุมภาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปรอดูนะคะถ้าเป็นช่วงของกุมภาเนี่ยก็โอเคก็เป็นช่วงเวลาที่ดีอยู่เหมือนกันแมตช์ก็จะได้ไม่แน่นมากนะคะในส่วนของอันดับสี่ของตารางค่ะเรียกได้ว่าทางด้านของ Nottingham Forest นะคะก็เป็นทีมใหญ่ของแท้ในฤดูกาลนี้ค่ะปราบเซียนไปหลายทีมเหมือนกันนะคะ พวกเขาค่ะก็ยังคงกอดอันดับสี่แบบเหนียวแน่นเลยนะคะมีแต้มมากกว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หนึ่งแต้มนะคะเมื่อคืนก็ต้องบอกว่าทางด้านของ Nottingham Forest ค่ะสามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าทีมอันดับหกได้นะคะซึ่งจริงแล้วต้องบอกว่าก่อนเกมเนี่ยทั้งคู่นะคะก็ลุ้นกันว่าเออถ้าใครชนะเนี่ยก็คือจะขยับขึ้นไปเป็นอันดับที่สี่ของตารางแต่ต้องบอกว่าในเกมนี้ค่ะเป็นทางด้านของ Nottingham Forest นะคะที่สามารถทำได้สำเร็จแล้วก็กอดอันดับสี่ได้อย่างเหนียวแน่นมากๆเลยค่ะไปที่ผลงานของ Tottenham Hotspur กันหน่อยค่ะล่าสุดนะคะ Tottenham Hotspur ก็กลับมามีผลงานที่ดีให้แฟนๆได้เห็นอีกครั้งนะคะล่าสุดพวกเขาก็บุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตันถึงห้าประตูต่อศูนย์นะคะซึ่งต้องบอกว่าประตูแรกเนี่ยได้ตั้งแต่นาทีแรกเลยนะคะมาจากเจมส์แมดดิสันค่ะประตูที่สองนะคะมาจากโอปป้าซอนฮงมินนะคะประตูที่สามค่ะมาจากคูลูเซฟสกี้นะคะซึ่งจริงแล้วต้องบอกว่าประตูหนึ่ง สอง สามเนี่ยนะคะมาแบบรัวๆเลยนะคะในทีที่หนึ่ง สิบสอง สิบสี่นะคะแล้วก็ประตูที่สี่ค่ะมาในนาทีที่ยี่สิบห้านะคะมาจากซานะคะส่วนประตูที่ห้าเนี่ยมาจากแมดิสันนะคะในทีที่สี่สิบบวกห้านะคะเรียกได้ว่าเกมนี้เหมือนเล่นครึ่งเดียวจบเลยนะคะเพราะว่าทางด้านของ Tottenham Hotspur เนี่ยก็คือมีผลงานที่ดีมากนะคะแล้วก็คว้าชัยในเกมนี้ไปครองได้สำเร็จค่ะหลังจากจบเกมนี้นะคะต้องบอกว่าทางด้านของ เซาท์แฮมป์ตันค่ะนักบุญนะคะก็ไม่รีรอไม่รอช้านะคะหลังจากที่พวกเขาเนี่ยมีผลงานที่โอ้โหไม่ดีมากๆอยู่ท้ายตารางเลยนะคะเซาท์แฮมป์ตันค่ะก็มีการประกาศปลดรัสเชลมาตินกุนซือทีมนะคะออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากจบเกมเนาะก็มารอดูนะคะว่าทางด้านของเออเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยจะเอาใครมาแทนนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าเดวิดมอยค่ะอาจจะมาคุมทัพแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นกระแสเล่นๆหรืออะไรยังไงนะคะก็จะมีในส่วนของกุนซืออย่างแดนโรแดนนี่โรนะคะผู้จัดการของเชฟฟิลด์นะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยของราฟฮาเซนฮุนเทลนะคะก็เป็นที่ชื่นชอบของต้นสังกัดเหมือนกันนะคะของของสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเหมือนกันนะคะก็ไปรอดูแหละว่าใครจะเข้ามาแทนที่ตำแหน่งของมาตินหลังจากที่ถูกปลดไปนะคะแต่ต้องบอกว่านาทีนี้การจะหาโค้ชมาทำหน้าที่ตรงนี้ก็แอบยากนะเพราะว่านี่คืองานเผือกร้อนมากๆโอกาสที่พวกเขาจะตกรอบก็คือมีโอกาสสูงอยู่นะเวลานี้นะจากบรรดาทีมยี่สิบทีมนะคะเพราะว่าอยู่ท้ายสุดของตารางเลยนะจ๊ะแข่งไปสิบหกเกมมีอยู่ห้าแต้มโอ้โหปูปูคักปูเอ๋ยนะคะคือผลงานแบบไม่ดีมากจริงๆสำหรับเซาท์แฮมป์ตันในฤดูกาลนี้ค่ะและนี่คือเรื่องราวที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย